เอ้ย 3 2 1เฮหน่อยเฮ้ จัดไป
เราทำการแข่งขันแบบพบกันทีมด้วยนะครับ
สวยสวย
Midfield Skill นะครับ เพราะฉะนั้นนักกีฬาหรือคนที่สนใจร่วมกิจกรรมเกม Midfield Skill นะครับ
คนหนึ่งบังบอล
ในกิจกรรมเกมดังกล่าวนั้นก็
สมาธิกระตุ้นกันตลอด
จะได้รับ โก้มือกาวครับโก้มือกาวครับ
เฮ้
การแข่งขันในรอบรองชนะเลิศทำให้
เต็มที่มา
เพื่อไม่เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกันนะครับ
มือขวา ฟังโค้ชนะเอ้ย สู้ด้วยวิธีการระบบเรามีแล้วนะครับอยู่ที่ตัวเรา ขีดกำหนดชะตาชีวิตด้วยตัวเรามาขนาดนี้แล้วมีใครหยุดอยู่ 3 3 4 ไปไปไป
เอาเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวยครับ
หลังจากที่เราได้พูด ในรอบก่อนรอง แล้วก็ทีมหนองบัวพิทยา FC ครับ ยัง
2-1ไป
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ ในการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศฝั่งทีมโรงเรียนพิชญบัณฑิตครับ พบกับทีมพิราบขาวครับ สำหรับผู้ตัดสิน อาจารย์มนัสชัย ชาวงศ์ ผู้ตัดสินที่สองอันทสาร ผู้ควบคุมการแข่งขันอาจารย์เกรียงศักดิ์เกียรติสงคราม ตลอดระยะเวลา2วันครับสองทีมในวันนี้ ฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็ ลุยทางเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันนี้ครับจังหวัดมหาสารคามนะครับซึ่งเป็นสนามที่2จังหวะนี้ดูหน้ากรอบเขตโทษแต่ว่า พิราบขาวตัดบอลได้จะไปเข้ามือผู้รักษาประตู บอลจังหวะสองไปหลุดเข้าทางของโรงเรียนพิชญบัณฑิตล็อกเข้าล็อกยิงโอ้วาง โยกหลอกผ่านออกมาทางซ้ายล็อกหนึ่งแล้วผ่านเข้าไปสุดโอ้โห ยังไงครับ จังหวะนี้ โอ้โห โดนตัดได้ครับโรงเรียนมีพื้นที่เร็วเลย บอลจากแดนหลังก็ยังงัดโด่งขึ้นไปครับแต่ลื่น ถลายไปว่า ขวาบอลเข้ามาประตูซ้ายยิงโอ้โหสุดมันจริงๆครับท้ายเกมพลิกกันไปพลิกกันมานะครับกว่าจะหาผู้ชนะได้ครับก็ เป็นช่วง
ดังกว่านี้ได้ไหมครับ1 2 3
ค้างเลย
สัมภาษณ์ความรู้สึกของเราวันนี้ครับสำหรับทีมแชมป์
ก็รู้สึกดีใจและแบบ ปลดปล่อยครับที่ยิงได้ด้วยครับ แล้วก็แบบ ซ้อมมานานครับแล้วก็เหนื่อยมานานแล้วครับ
อยากฝากอะไรถึงสิงห์ไหมครับที่จัดรายการแบบนี้
ก็ขอให้จัดทุกปีนะครับแล้วก็อยากให้เพิ่มมีทุกรุ่นก็ได้มีเพิ่มมาทุกรุ่นนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ
ฝากขอบคุณกองเชียร์หน่อยกองเชียร์หน่อยพูดถึงกองเชียร์หน่อย
ก็
สตาฟโค้ช
ขอบคุณกองเชียร์แล้วก็โค้ชนะครับที่ support มาตลอดและที่ดูแลมาตลอดด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณครับผม
ครับ ครับ